ครับมาต่อสำหรับ อี พี ที่สองนะครับ การกรอกโครงสร้างคะแนนของรายวิชานะครับ ในส่วนตัวอย่างนี้นะครับ จะขอยกตัวอย่างวิชาเพิ่มเติมนะครับ โครงสร้างรายวิชา ผลการเรียนรู้นะครับ เรามีจุดประสงค์ในการเก็บคะแนนอย่างไรบ้างครับ เช่น มีความรู้ มีความรู้ ความเข้าใจ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีตัวอย่างนะครับ ข้อที่หนึ่งถ้าเป็นผลการรู้ก็จะอยู่ในส่วนของหมวดของข้อที่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ได้กรอกนะเพราะว่าเป็นตัวชี้วัดนะครับ คะแนนเก็บระหว่างภาคตัวอย่างนะครับ สมมตินะครับ ข้อที่สองข้อที่สองก็ค้นหาข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองมีสามารถเปรียบเทียบวิทยาศาสตร์ ศาสตร์และเทคโนโลยีประมาณนี้นะครับ ยี่สิบ สมมตินะครับ สมมติสอบกลางภาค ยี่สิบ แล้วก็สอบปลายภาคอีก ยี่สิบนะครับก็จะรวมกันเป็น หนึ่งร้อย คะแนนตามนี้นะครับ คะแนนระหว่างภาค แปดสิบ คะแนนสอบปลายภาค ยี่สิบ แล้วก็รวมเป็น หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำตัวจุดประสงค์นี้นะครับมาใส่เก็บคะแนนนะครับในส่วนของกำหนดชิ้นงานอันนี้เราขออนุญาตลบทิ้งก่อนกำหนดชิ้นงานลำดับงานที่หนึ่งนะครับ เราจะเป็นงานหรือเป็นสอบท้ายหน่วยหรือเป็นสอบกลางภาคนะครับ งานที่หนึ่งระบุชื่อชิ้นงานไปเลยครับ ใบกิจกรรมหรือชิ้นงานอะไรก็ว่าไปใบกิจกรรมที่หนึ่งหาความรู้เบื้องต้นของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตอบสนองผลการรู้ที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับให้คะแนนสิบคะแนนสี่สิบคะแนนก็ว่าไปยี่สิบทับศูนย์หกทับสองห้าสองศูนย์สองสามนะครับงานชิ้นที่สองถ้าไม่มีก็เป็นสอบท้ายหน่วยนะครับหน่วยที่หนึ่งนะครับ สอบท้ายหน่วยที่หนึ่งตอบสนองผลการเรียนรู้ที่เท่าไรหรือตัวชี้วัดไหนนะครับ คะแนนสิบคะแนนแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นงานชิ้นที่สอง ครับ ใบกิจกรรม ที่สองเปรียบเทียบ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สมัยก่อน ใหม่อ่ะประมาณนี้ครับตัวอย่างเฉยๆนะครับ ส่วนการรู้สอง สอง คะแนน สิบคะแนน กำหนด วันนะครับ สามสิบทับศูนย์เจ็ดทับสองห้าทับสองห้าไม่ได้ต้องศูนย์สองสาม ตามตัว ตามตัว เวลาของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ดูที่ครบหรือยังแปดสิบหรือยัง คะแนนรวมหกสิบนะครับหกสิบอยู่ สอบกลางภาค สอบ กลาง ก็มีคำว่าภาคอยู่นี้นะครับ ภาค สอบ กลางภาค หนึ่งและสอง หนึ่งและสอง คะแนนเก็บยี่สิบคะแนนวันที่เท่าไหร่ เช่นสิบห้า ทับศูนย์แปดทับสองศูนย์สองสามลักษณะแบบนี้ครับของการใส่ภาระงานชิ้นงานหรือใบกิจกรรมต่างๆครับที่เราใช้เก็บคะแนนเก็บใส่ลักษณะแบบนี้นะรวมแล้วก็จะได้เป็นคะแนนเก็บระหว่างภาคตามนี้ นะครับ ขอบคุณครับ